โอ้ จังมีมนต์ขลังเลยนะครับเสียงหวูดรถไฟไทยนะครับอายุเกือบร้อยปีนะครับ แต่ใช้งานจริงได้ อลังการสุดๆว้าเจ็บไปแล้วคนไทยบูรณะเก่งจริงๆนะครับพี่ๆ เบิ่งครับนักท่องเที่ยวมานะครับเต็มจองตั๋วนะครับ เจอแบบนี้นะครับทำเอาอาจารย์ลาวหน้าหงายเลยนะครับที่เคยนะครับเย้ย คนไทยนะครับรถไฟไทยเป็นแค่เศษเหล็กส่วนว่านะครับ เบิ่งเอานะครับตอนปัจจุบันนี้ นำรายได้มหาศาลนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่
โปรดทราบ ท่านที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาที่ห้ามากเกินไปหรือข้ามผ่านไปมาระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถอีกสักครู่ขบวนรถพิเศษรถจากไอน้ำที่เก้าศูนย์สี่จากฉะเชิงเทราจะเข้าสถานีกรุงเทพในชานชาลาที่ห้า โปรดทราบ ท่านผู้โดยสารที่รอการโดยสาร รอถ่ายรูป
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าหัวลำโพงนะครับวันนี้ก็เป็นวันสำคัญของคนไทยนะครับผมก็จะพาพี่ๆนะครับมาถ่ายรถไฟไอ้น้ำให้รับส้มน้ำกันนะครับ โอ้ยตั้งคลิปนำหมดท่านมาแล้วไปเบิ่งน้ำกันเลยนะครับพี่ๆเบิ่งครับ ป๊าดเจอคนไทยถือว่าสุดยอดไอเดียนะครับ ในการบูรณะ โอ้ยเสียงหอนดังมีมนต์ขลังนะครับ ครับพี่ๆ เก่า เกือบร้อยปีแต่วิ่งได้นะครับ เบิ่งเอานะครับคนไทยทำรายได้มหาศาลนะครับที่ ภูลาวนะครับ เย้ยนะครับไหนบอกว่า รถไฟไทยเป็นแค่เศษเหล็กนะครับมาเบิ่งเอา โอ้ขบวนนำเที่ยวนำรายได้มหาศาลหลายตู้ อ๋อ ครับ ทำเอาอึ้งเลยแบบนี้นะครับอายน้ำขบวนพิเศษ โอ้สุดยอดนะครับ เจอแบบนี้ทำเอาครูลาวหน้าหงายเลยนะครับ ที่เคยเย้ยคนไทยเป็นแค่เศษเหล็กนะครับ เบิ่งเอาครับ ป๊าดเสือบูรณะได้ดีมากๆเป็นอายน้ำทวนๆขึ้นนะครับ เมื่อก่อนนะครับรุ่นนี้น่าจะใช้ฟืนเลยนะครับ แต่ปัจจุบันนะครับเพิ่นน่าจะเปลี่ยนมาเป็นน้ำมันเต้าแล้วนะครับ สุดยอดนะครับ โอ้ สำคัญนะครับเสียงโหวตมีเสน่ห์มากนะครับ เสียงบูดรถไฟ แบบทำให้ถึงย้อนยุคนะครับ พี่ เอฟ ซี ทุกท่านก็คงจะเคยเห็นนะครับในเมื่อก่อนแต่ว่าตอนนี้หาดูได้ยากแล้วนะครับ เป็นขบวนแปดห้าศูนย์ เป็นติดไว้นะครับเลขแปดห้าศูนย์ อ๋อ ยอดนะครับคนมาถ่ายรูปแบบหลายนะครับพี่ๆนะครับ ฟันแบบขึ้นสวยมากๆนะครับมาจากฉะเชิงเทราเลย คนไทยบูรณะเก่งจริงๆนะครับพี่ๆ เบิ่งครับนักท่องเที่ยวมานะครับเต็มจองตั๋วนะครับ เจอแบบนี้นะครับทำเอาอาจารย์ลาวหน้าหงายเลยนะครับที่เคยนะครับเย้ย คนไทยนะครับรถไฟไทยเป็นแค่เศษเหล็กส่วนว่านะครับ เบิ่งเอานะครับตอนปัจจุบันนี้ นำรายได้มหาศาลนะครับ โอ้ยนะครับน่าจะกว่าจะไปนี่ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับไปนำรถไฟรถนี้นะครับบางที่อาจจะจองเป็นเดือนก็มีนะครับ คิวน่าจะเต็มอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นรุ่นคลาสสิกหายากหายากจริงๆครับ มีน้อยมากนะครับญี่ปุ่นยกให้ไทยนะครับคนไทยบูรณะ ต่อนะครับบอกเลยยังดูใหม่และสวย เก่าแต่ว่าคลาสสิกสวยงาม มันมีคุณค่าทางจิตใจนะครับพี่ๆ ครับ โอ้สุดยอดนะครับ คนมาเต็มเลย สุดยอดมากๆนะครับ รายได้มหาศาลนะครับ ที่ตั๋วนะครับหลายตู้ตู้โดยสารหลายนะครับก็เต็มนะครับ อ่าตัวเบิ่งเอานะครับเยอะจริงๆ อ๋อ เสียงแบบคลาสสิกดังแรงมาก โอ้ ครับ คนมาเต็มขบวนนะครับฝรั่งก็หลายนะครับมา ต่างชาติก็เยอะ รถไฟไทยนะครับสมัยสงครามโลกยังมีให้เห็น ยังมีให้เห็นนะครับ เที่ยวเดียวก็หลายแสนนะครับดูดูจากคนหรือว่าดูจากนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ คนจองตัวกว่าจะได้ไปนะครับ ต้องจารึกไว้เป็นวันพิเศษพิเศษเลยนะครับ เก่าของญี่ปุ่นแต่ไทยบูรณะใหม่นะครับ ทำได้แบบเท่มาก สวยงามนะครับ ครับฝรั่งยังอึ้งเลยนะครับพี่ๆเอ้ยนะครับมาเบิ่งเอาทางนี้ นะครับ ต่างชาติก็แห่มาถ่ายรูปนะครับไม่มีแต่คนไทยนะครับ ต่างชาติแห่มาถ่ายรูปก็หลายแล้วก็เยอะมาก โอ้สุดยอด เท่คลาสสิกมีเสน่ห์ เวลา รถไฟหวูดนะครับมีเสน่ห์มากๆวันนี้ก็เป็นวันสำคัญนะครับวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จ พระนางเจ้า สุธิดานะครับ โอ้ คนเลยแห่มาถ่ายรูปนะครับยกใหญ่เลย สวยงามนะครับอันที่ขึ้นนั้นเป็นนั้นนะครับ อายน้ำนะครับของจริง สมัยสงครามโลกนะครับ โมดิฟายใหม่ ได้สุดยอดมากๆ บอกกันเลยนะครับรายได้มหาศาลนะครับ ล้ออะไรยังแบบดูใหม่มากใหม่มากๆนะครับ เรื่องอนุรักษ์คนไทยเก่งอยู่แล้วนะครับเรื่องบำรุงบูรณะ เต็มเลยนะครับ สุดยอดมากๆ
โปรดทราบขณะนี้เหลือเวลาประมาณหนึ่งนาทีจะรอจากขบวนรถความเร็วที่สามแปดสามกรุงเทพปลายทางฉะเชิงเทราจอดเทียบขบวนอยู่ในชานชาลาที่เจ็ดจะออกจาก
ฝั่งนี้ก็ออกไปนะครับรถไฟ ของไทยนะครับ ป้าเตอออกไปแล้วออกไปแล้วนะครับตัวนี้ก็ออกไปเรื่อยๆนะครับ กำลังนะครับ หัวจักรไอ้น้ำก็จะ บ่รู้ว่าเพิ่นจะ เอากลับไปทางนั้นหรือบ่นะครับ หรือว่าเพิ่นหยุดแล้วนะครับเราก็ลุ้นนำกัน โอ้สุดยอด สุดยอดจริงๆ สวยงามสวยงามนะครับ โมดิฟายใหม่อย่างสวยมาก เบิ่งนะครับพี่ๆรถไฟไอน้ำของไทย ยิ่งเก่ายิ่งมีราคานะครับดูคลาสสิกมากๆสำคัญนะครับผมชอบนะครับเวลา โหวตรถไฟนะครับมีเสน่ห์มากๆนะครับแบบ สมัยนี้ไม่ค่อยได้ยินแล้วนะครับ สุดยอดนะครับอายน้ำเห็นบอก ขึ้นไปนะครับตอนแรกผมบอกควันนะครับไม่ใช่นะครับพี่ เอฟ ซี บอกว่านั่นคืออายน้ำ โอ้โห อย่างอลังการอย่างอลังการ
โปรดทราบท่านผู้โดยสารท่านใดที่ลืม
ว่าโมดิฟายใหม่นะครับสุดยอด
ของสัมภาระไว้ โปรดติดต่อที่หน่วยบริการเดินทางได้ค่ะโปรดทราบท่านผู้โดยสารท่านใดที่ลืมของไว้โปรดติดต่อที่หน่วยบริการเดินทางได้ค่ะขอบคุณค่ะ
เกือบร้อยปี ยังมีแบบนี้ นะครับ โอ้ ตอนนี้ก็อยู่ที่หัวลำโพงนะครับพี่ๆสถานีรถไฟ รถไฟนะครับไอ้น้ำ บรรยากาศรอบๆนะครับประชาชนนะครับ แห่มาถ่ายรูปกันนะครับ เต็มอยู่นะครับมาเยอะจริงๆนะครับมาเยอะมากนะครับ
เราไม่เห็นเลย เป็นเหมือนจะเป็นต้นมะพร้าวแต่ไอ้น้ำ โดยจะเดิน จะเดินทาง ใช้
บอกไว้เลยนะครับเพื่อนบ้านหรือว่าข้างบ้านเห็นแบบนี้แล้วครับน่าจะรู้สึกอายแล้วนะครับเพราะว่า ไทยทำรายได้มหาศาลนะครับ ขบวนแต่ละขบวนนะครับรายได้มหาศาล ออกก็ออกในวันสำคัญด้วย ครับพังนั่น อ๋อคือพังนั่นนะครับก็เข้ามาแล้ว พื้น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  โอ้ เสียงหวูดเสียงไอน้ำนะครับก่อนรถจะขับเคลื่อนบอกไว้เลย สุดยอดครับ อ๋อ คุณปู่ คุณปู่ยังสู้ชีวิตนะครับ ม้าเหล็กของจริง โอ้โห มีเสน่ห์และมีมนต์ขลังมากนะครับบน ฟ้าเพื่อนนะครับเวลาเพื่อนปล่อยเสียงหวูด ขนลุกนะครับพี่ๆปล่อยแต่ละทีนะครับ มีเสน่ห์มากๆอ่ะเห็นบอก มันจะขับเคลื่อนจะถอยหลังนะครับ
การเตรียมตัวนะครับเตรียมวอร์มเครื่องนะครับเพื่อจะ เคลื่อนขบวน ไปแล้วครับไปแล้วครับ
วอร์มเครื่องนะครับ โอ้วอร์มเครื่องก่อนออกรถ สุดยอดมากๆ โอ้ จังมีมนต์ขลังเลยนะครับเสียงหวูดรถไฟไทยนะครับอายุเกือบร้อยปีนะครับ แต่ใช้งานจริงได้ อลังการสุดๆอ้าตัวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว สุดยอดมาก อนุรักษ์แบบโคตรเก่งจริงๆนะครับเบิ่ง โอ้ยนะครับเสียงเย็นหวานๆนะครับ โหวตแต่ละทีนะครับขนลุกเลย สุดยอดจริงๆ อ่ ด ยอดจริงๆ ไปแล้วไปแล้วคุณปู่หรือว่าม้าเหล็กไปแล้วนะครับ ม้าเหล็กม้าเหล็ก สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับบ่าวกิแหล่งกับพาพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมารับชมบรรยากาศขาเข่าสำนีนะครับถ้าชื่นชอบในการนำเสนอก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับสำคัญนะครับพี่ๆสามารถพูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับสนับสนุนบ่าวกิแหล่งกับการกดแชร์ออกไปนะครับพี่ๆท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ